สำหรับเรื่องของการอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันนะคะหากมองเพียงความสะดวกสบายก็อาจจะนำโรคภัยมาเยือนได้โดยที่เราไม่ทันได้รู้ตัวค่ะซึ่งนักวิชาการก็ได้เตือนผู้ที่บริโภครับประทานอาหารร้อนจากกล่องโฟมต่อเนื่องกันเป็นเวลานานว่า อาจจะเกิดสารพิษสะสมในร่างกายนะคะแล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งค่ะติดตามรายงานจากคุณกิติพรบุญอุ้มค่ะ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เตือนอันตรายในการรับประทานอาหารจากกล่องโฟมโดยระบุว่าอาหารร้อนหรืออาหารที่ทอดด้วยน้ำมันหากบรรจุในกล่องโฟมเป็นเวลานานอาจทำให้กล่องโฟมละลายจนมีสารสไตรีนซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งออกมาปนเปื้อนกับอาหารที่บรรจุอยู่ได้ โดยปริมาณการละลายของสไตรีนจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยสามอย่างคือไขมันในอาหารระยะเวลาและอุณหภูมิระหว่างการสัมผัสของอาหารกับภาชนะ
พยายามเลือกที่อาหารที่ไม่มัน แล้วก็กล่องเนี่ยก็อาจจะต้องดูว่าเขามีตัวรองหรือเปล่า ความจริงนะ ถ้าหากว่ามีใบตองรองเนี่ยจะจะดีมากเลยนะคะรณรงค์ให้ใช้ใบตองเนี่ยจะ จะจะดีมากนะคะ แล้วก็ตัวที่อาหารที่จะใส่กล่องเนี่ยก็พยายามให้มันเป็นแห้งๆหน่อย อย่าให้มันอย่าให้มันเป็นของที่มีน้ำมันนะคะ
ปัจจุบันร้านอาหารตามสั่งอาหารสำเร็จรูปส่วนใหญ่นิยมใช้กล่องโฟมเป็นภาชนะบรรจุอาหารผู้บริโภครายหนึ่งบอกว่าด้วยเหตุนี้อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้บริโภคไม่ได้มีทางเลือกมากนักและแม้จะให้ความสะดวกทั้งผู้ขายและผู้ซื้อแต่ก็ต้องการให้ภาครัฐรณรงค์ให้ความรู้และบอกถึงอันตรายในเรื่องนี้กับคนทุกกลุ่มอย่างต่อเนื่อง
ในส่วนตัวคิดว่าหน่วยงานรัฐน่าจะเล็งเห็นถึงปัญหานี้เพราะว่ามันก็ เราใช้กล่องโฟมกันอยู่เป็นกิจวัตรประจำวันอะไรอย่างเงี้ยอยากให้หน่วยงานภาครัฐทำให้การใช้กล่องโฟมรณรงค์ให้เลิกใช้กล่องโฟมเนี่ยค่ะให้น้อยลงให้เป็นเหมือนกิจกรรมกิจวัตรประจำวันหรือแบบทำออกโฆษณาออกสื่ออะไรอย่างนี้ให้มากกว่านี้ค่ะ
ขณะที่ผู้ประกอบการร้านอาหารตามสั่งรายหนึ่งบอกว่าเหตุที่เลือกใช้กล่องโฟมเพราะเป็นสินค้าที่มีจำหน่ายอยู่มากและราคาถูกที่สุดแต่หากผู้บริโภคจะสร้างทางเลือกโดยการนำภาชนะมาใส่อาหารนอกจากจะส่งผลดีต่อสุขภาพผู้ซื้อด้านผู้ขายก็จะสามารถลดต้นทุนลงได้ด้วย
ก็ดีอะค่ะ ก็ดีกับผู้บริโภคด้วยอะค่ะ เพราะว่ามันจะได้แบบว่าไม่ไอ้นี่ด้วยอะค่ะ ไม่เป็นอันตราย เพราะว่า เอ่อ ดีกับตัวแม่ค้าด้วยอะค่ะ ประหยัดอะค่ะ หรือว่าไม่ต้องไอ้นี่ค่ากล่องโฟมด้วย
<laughs> ขณะที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขมีการควบคุมคุณภาพภาชนะพลาสติกบรรจุอาหารซึ่งครอบคลุมพลาสติกชนิดโพลิสไตรีนที่ใช้ผลิตโฟมโดยกำหนดปริมาณสารอันตรายที่อาจจะมีตกค้างอยู่ในเนื้อภาชนะในปริมาณที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อการนำไปใช้งานปกติซึ่งการสำรวจวิจัยของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยังพบว่าภาชนะโฟมที่จำหน่ายตามตลาดได้มาตรฐานทุกตัวอย่างแต่อันตรายจะเกิดจากการนำไปใช้ไม่เหมาะสมกับสภาพอาหารเช่นไม่ใช้บรรจุอาหารที่ร้อนจัดโดยเฉพาะอาหารทอดด้วยน้ำมันเพราะสไตรีนจะละลายได้ดีในน้ำมันและความร้อนซึ่งหากได้รับสารนี้เป็นเวลานานต่อเนื่องก็เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งเต้านมและมะเร็งตับ ส่วนโรคด่างขาวกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ระบุว่ายังไม่มีรายงานว่าสไตรีนเป็นสาเหตุของการเกิดโรคนี้กิติพรบุญอุ้มไทย พี บี เอส รายงาน